วิธีการบันทึกหน้าจอมือถือจากโทรศัพท์ Realme นะคะ อันดับแรกทุกคนใช้มือปัดหน้าจอลงมาจะเห็นเป็นภาพนี้นะคะ แล้วทุกคนเห็นคำว่า บันทึกหน้าจอไหมคะ ตรงนี้กดเข้าไปเลย เข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเราจะบันทึกเสียงจากอุปกรณ์นะคะ เราก็ใช้มือกดเปิดปุ่มด้านบนได้เลย แล้วก็ให้เขาแสดงการแตะหน้าจอไหม ถ้าต้องการแสดงการแตะหน้าจอเราก็เปิดปุ่มนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าเริ่มบันทึกค่ะ เมื่อเราเปิดแล้วเริ่มบันทึก เขาก็จะทำการบันทึกหน้าจอและบันทึกเสียงจากวิดีโอนะคะ ถ้าเราต้องการจะหยุดก็มาที่หน้าเดิมแล้วกดไปที่หยุดบันทึกเพียงเท่านี้เองนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะบันทึกเสียงจากไมโครโฟนของเราก็กดปุ่มนี้แล้วเลือกไมโครโฟนนะคะ เราจะให้แสดงแล้วเลือกการแตะหน้าจอหรือไม่ก็เปิดเหมือนเดิมนะคะ